อบจ
และนี่คือช่วงขอตอบตลาดแตก
ครับวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยาเวลาเรามาตลาดน้ำปกติเราไม่ได้ลงเรือแต่วันนี้เรา
Yes เรือ ลงเรือ
พิเศษจริงๆนะครับผม
ใช่
คุณผู้ชมใช้เวลาทั้งวันนะอยู่ในนี้ได้เลย
ครับ
คุณจะได้เห็นว่าคุณจะขึ้นตรงไหนกินตรงไหนหน้าตรง
เออ
ใช่
ไหนสนุก
คือทุกอย่างมาที่ตลาดน้ำเนี่ยมีความสุขหมดเลย
คุณชอบอะไร
คือคืออยู่ได้เป็นวันอ่ะเออชอบอาหาร
เออ
โดยเฉพาะพวกก๋วยเตี๋ยวต่าง
เออ คุณผู้ชมที่นี่ของกินนะอร่อยทุกร้านซื้อของฝากนะเด็ดทุกร้านนี่ดิคนเนี้ยเดินกันหิ้วของอีลุงตุงนาง
เออ เออ ดูดิเต็มไปหมดเลย
มือซ้ายมือขวาหิ้วไปเลยเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปมอบ
นี่
ทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเราต้องตุนกำลังไว้ก่อน
ครับผม
ๆฉันไม่อยากกลับฉันอยากจะไปกับหนูแหม่มทั้งวันเลยอ่ะ
เออ
จะพาจะพาคุณทั้งสองคนไปกินเมนูดอกไม้
จะไปไหนไปไหน
ดอกไม้
เออ
ไป
ตลาดน้ำอโยธยาแหล่งรวมของกินหลากหลายที่ให้คุณได้อิ่มท้องกันครับแต่วันนี้เนี่ยมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งบอกได้เลยว่าไม่เหมือนที่ไหนต้องร้านนี้เลยครับณชาลิติเพราะเขาเนี่ยได้นำดอกไม้หลากหลายชนิดที่เราเห็นกันทั่วไปมาปรุงเป็นอาหารรสเด็ด ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณจอยเจ้าของร้านก็เลยขอลงมือทำเองเลยล่ะครับ เริ่มกันที่เมนูยำร้อยดอกซึ่งจะใช้ดอกไม้สิบชนิดจำนวนสิบดอกมาปรุงนั่นเองล่ะครับ
เสร็จแล้วนะคะนี่คือกระยำร้อยดอกจัดให้รายการอบจมหาสนุกค่ะ
ตามด้วยเมนูยำดอกบัวที่นำเอาดอกบัวสดๆมายำด้วยเครื่องยำรสเด็ดเห็นแล้วก็เปรี้ยวปากเลย แกงคั่วเจ็ดดอกก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแปลกใหม่ที่น่าสนใจครับโดยการนำดอกไม้ตั้งเจ็ดชนิดมาปรุงแทนผักแบบนี้
แกงคั่วหมูกับดอกไม้เจ็ดดอกนะคะสวยน่าทานอร่อยนะคะ
ปิดท้ายด้วยแฮมเบอร์เกอร์ลาบดอกไม้แซ่บซีดจี๊ดจ๊าด ไม่เหมือนใครที่ไหนล่ะครับจนใครๆเนี่ยก็ต้องลองแม่แต่ละเมนูเนี่ยน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะสุดยอดจริงๆ
พี่จอยมามาพี่จอยมา
เออ อ่ะพี่จอย
อุ้ย
ยัง
เจอ
ยังมีอีก
ไม่หมดจ้ามีอีกหนึ่งรายการนะจ๊ะ
จ้า
โอ้โหอันนี้อะไรฮะ
แกงคั่วเจ็ดดอกค่ะ
นั่งจ้ะพี่จอยจ๋านั่ง
แกงคั่วเจ็ดดอก
ค่ะลองชิมหน่อยดิคะอร่อยไหม
อืมน้องชอบอะไรกรอบๆน้องชอบกรอบๆกลมกล่อม
เดี๋ยวเจ๊อันนี้มันเป็นแบบ อืม
เข้มข้น
แกงคั่วแกงคั่ว
อ๋อเออใช่
นี่อะไรนะยำดอกบัว
ยำดอกบัว
ยำดอกบัวจ้ะ
อันนี้ส้มต
อ๋อไม่แล้วเขาใส่ข้าวโพดเขาใส่ข้าวโพดหน่อยนึงด้วย
อันนี้ยำร้อยดอกค่ะ
เจ็ดดอกไม่พอ
ไม่พอค่ะร้อยดอกเลยค่ะ
จัดเป็นร้อยดอกเลย
อืมรสน่ะรสน่ะรสน่ะ
มาอีกอันหนึ่งแฮมเบอร์เกอร์ค่ะพี่ลิง
อันนี้ อันนี้แฮมเบอร์เกอร์รสลาบ ข้างในเป็นลาบแต่ มีส่วนผสมของดอกไม้ก็คือแก้มดอกไม้ไปด้วยได้เลยค่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้มีดอกไม้แต่ว่าถ้าเกิดอยากกินเครื่องเคียง
เป็นเครื่องเคียงใช่ค่ะ
ถามว่า แบบนี้ได้
ค่ะ
เจ๊ชอบไปลองอยู่ เจ๊ชอบแฮมเบอร์เกอร์
เราชอบอันนี้มากอ่ะ
เมนูที่ขายดีที่สุดของร้านคือ
ยำดอกบัว
นี่
อืม
ยำร้อยดอก
ขายมากี่ปีแล้วอ่ะ
หกปีแล้วค่ะ
หกปี
ค่ะตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
เห็นแล้วก็หิวหิวล่ะครับต้องขอขอบคุณพี่จอยร้านณชาลิติที่นำเมนูอร่อยแบบนี้เนี่ยมาให้ได้ชิมกันครับว่าแต่ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปมอบเงินทุนให้กับเหล่าพ่อค้าแม่ค้าแล้วล่ะจะเป็นร้านไหนบ้างรอกันให้ดีนะจ๊ะ ช่วงขอตอบตลาดแตก
อร่อยไหม
เอาละครับ
เอออันนี้อะไรอันนี้อะไร
นี่เราเดินมาในโซนเขาเรียกโซน
ก๋วยเตี๋ยวเรือนั่งเสือ
โซนตลาดน้ำ
อะไรเอาอะไรเอาอะไร
อันนี้ตำถาดค่ะ
ขายในโต๊ะไหนโต๊ะไหน
ไปไหนเอาไปไหน
ตอนนู้นเลยค่ะ
โต๊ะโน้นโต๊ะหลังโต๊ะหลังให้เร็วไปโต๊ะนั้นไปให้โต๊ะนี้
โต๊ะไหนโต๊ะไหนเอ้ยตำถาดมาแล้วตำถาด
เอง
เออเดี๋ยว
สั่งอาหาร
เฮ้ย เออ
ก็คือเป็นแนวขายในเรือเลยตลาดน้ำ
เรือขึ้นบก
ใช่
ของแท้มีคนเนี่ย
ใช่อยู่ในเรือแล้วก็สั่งขึ้นมา
นะมาทานกัน
เอ อ
นี่
แม่น่ารักจังเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนั่งเสือแวะมากินนะคุณผู้
เฮ้ยอันนี้เป็น เตี๋ยวเรือนั่งเสือ
เออ
ชม
ตรงนี้มีตั้งแต่แรกไหม
มีมีตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
แล้วแม่มาอยู่แต่แรกปะ
ใช่ค่ะ
ในนี้อะไรขายดีคะในนี้อะไรขายดี
นะเออเออเออ
ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยส้มตำค่ะ
โอ้โหหลายอย่าง
นี่เขามีส้มตำถาดมีก๋วยเตี๋ยวมีผัดไทยโอ้โหมีทุกอย่าง
ค่ะ
หมายถึงว่านั่งตรงไหนก็สั่งกันได้หมด
ใช่ค่ะสั่งด้วยกันได้หมดเลย
เออดีนะ
เออช่วยกันช่วยกัน
ใช่ค่ะ ใช่
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ชวนแม่มาเล่นเกม
เออชวนแม่มาเล่นเกม
แม่ตอบคำถามหนูนะถ้าตอบได้แม่รับไปเลย หนึ่งพัน บาท
ถ้าแม่ตอบผิด
แม่ตอบผิด
แม่
เลิกขาย
ต้องเลิกคว่ำเรือเลย
เฮ้ยถ้าตอบผิดเนี่ยถึงกับต้องปิดกิจการร้านเลยล่ะครับทำเอาคุณแม่เนี่ยตกอกตกใจหมดเลยนะ
เอาไหม
เอามาเลย
เอาว่ามา
คำถามไม่ยาก
อ่ะ
เรือทั้งหมดในจังหวัดอยุธยามีกี่ลำ อันนี้ไม่ได้ถามอันนี้คุยเล่น
แค่คุยอยากรู้อยากรู้
แค่คุยเล่นเสียงโอยมาดังมากเออเอาละ ถามง่ายๆถามง่ายๆถามง่ายๆง่ายมาก
เอาละ ช่วยกันได้นะช่วยกันได้
รหัสไปรษณีย์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาคือ
หมื่นสามค่ะ
หมื่นสามหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ศูนย์ถูกต้อง
ค่ะ
โอ้โหตอบเก่งแบบนี้รับไปเลยหนึ่งพันบา
เย้
แม่แม่ดู Thairath ทีวีเปล่า
ดูดูค่ะ
ช่องสามสิบสองนะ
ใช่ค่ะ
นี่แค่ร้านแรกเท่านั้นนะครับ ก็รับไปแล้วง่ายๆพ่อค้าแม่ค้าร้านต่อไปรอกันให้ดีนะ
ตอนนี้คนนั่งเยอะมากร้านนี้
เออโอ้โห
ร้านนี้ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเฮ้ย
ยังไงวัด
มาดูบ้านนี้ที่บ้านนี้โอ้โหบ้านนี้มาเยอะมาก
อุ้ยลูกหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้คือเมีย
แล้วไหม
ครับ
อันนี้เมียคนที่เท่าไหร่
เมียคนที่เท่าไหร่
เมียคนที่หนึ่ง
เฮ้ย
อ๋อ
แล้วเมียคนที่สองอยู่ที่ไหน
ไม่ใช่
เมียคนที่สองยังยังหาไม่เจอ
เออลูกกำลังบอกอาอาเออเออ
ทำไมตะกระตุกกระตักกระตะกุกตะ
อุ้ยลูกสี่ลูกสี่โตทันใช้
เป็นคนแถวไหนคะเนี่ย
คนกรุงเทพครับ
คนกรุงเทพ
อ๋อ
ทำไมถึงเลือกมาเที่ยวอยุธยาครับ
เคยมาสองครั้งแล้วเสียใจก็มาอีก
อ่า
อ๋อผ่อนคลายนะแม่แม่สั่งน้ำหรือแห้งกินอ่ะ
คุณพ่อ แม่กินถึงขนาดนี้แม่ เอ่อ
อร่อยใช่ไหมอร่อย
หิวนะ
ทั้งอร่อยทั้งหิวโหย
อร่อยอร่อย
เอางี้เอางี้มอบโชคมอบโชค
ถามคำถาม
เกี่ยวกับที่นี่ดีกว่าเพราะเขามาสองรอบแล้ว
อันนี้เพื่อนลูกใช่ไหม
อันนี้คนญี่ปุ่น
อ่ะคลุกอะไรอ่ะ
เพื่อนลูกหรือลูก
อันนี้คนต่างประเทศ
ไม่น่าจะเป็นคนไทยนะ
คนญี่ปุ่น
ต่างประเทศ
นั่นไงฉันว่าแล้ว
อาริกาโต ไปฟอร์
เจแปน
เจแปน คำถามคำถาม
ถามว่า
อ่ะมา
การแสดงที่ตลาดน้ำอโยธยาวันจันทร์ถึงศุกร์มีการแสดงกี่รอบ
สองรอบ สาม สามรอบ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เท่าไหร่
สาม
มั่นใจหรือเปล่าเนี่ย
มั่นใจ
ทำไมรู้ ลูกบอก นี่ไง
กี่รอบเอาให้แน่กี่รอบกี่รอบ
กี่รอบเอาแน่เชื่อลูกหรือเปล่า
สาม
ทำไมตอนแรกบอกสองอ่ะ
ผมได้ดูสองรอบผมได้ดูสองรอบ
อ๋อ
รอบที่สามไม่ได้ดู
ไม่ได้ดู
แม่เราเรานี่มันปิ้นป้นเหมือนสมัยหนุ่มๆเอ๊ะ
ทั้งหมดกี่รอบอีกทีนี้
กี่รอบ
กี่รอบ
ลูกบอกสาม
เชื่อไหมเชื่อไหม
ถูกต้องไหมถูกต้องไหม
เชื่อ
ถูกต้อ
ถูกต้อง
งมาเลย
อ้าวลูกรับไปเลยหนึ่งพัน
แม่ให้แม่เอา
เอาตรงกลางตรงกลางนี้เล
บาทหนึ่งพันบาทนี่นี่นี่
ย ได้รับไปหนึ่งพันบังหน้าเมียไปอย่าให้เห็น
นี่
ตอบได้แบบนี้ก็รับไปเลย หนึ่งพัน บาท ซึ่งการแสดงที่ตลาดน้ำอโยธยาจะมีด้วยกัน สาม รอบนั่นก็คือ รอบ สิบสองนาฬิกา รอบ สิบเจ็ดนาฬิกา และรอบ สิบเก้านาฬิกาครับ ไปพักความสนุกกันสักครู่ แล้วมาลุ้นกันต่อว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหนจะเป็นผู้โชคดีครับ
ไม่เรานี่มันไม่ได้ธรรมดานะมันเลอะเทอะเลี่ยราดมากเลยอ่ะ
เอาไปแล้วเหรออีกอัน
ขอบคุณค่ะ
นี่น้ำพริกแม่ประคอง คือต้องประคองแม่ไว้เพราะไม่งั้นแม่จะเป็นลม มั่นใจเปล่า
มั่นใจ
มั่นใจนะ โอ้เสียดายมากเลยโอ้เสียดายมากเลย
อบจ.